สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้กวางจะมาอ่าน พลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะประจำครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกันยายน ซึ่งวันนี้นะคะกวางจะอ่านเป็นพลังงานโดยรวมเนาะซึ่งมันก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ คลิปที่เป็นลงรายละเอียดของการแยกเป็นคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ สามารถไปติดตามกันได้ที่คลิปประจำเดือนเนาะซึ่งกวางจะแปะลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะเพื่อนๆสามารถ นึกคำถามหรือประเด็นที่อยากรู้หรือว่าสิ่งที่สงสัยเอาไว้หนึ่งคำถามนะคะ แล้วกวางจะให้ไพ่นางฟ้าช่วยหาคำตอบให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะคำตอบที่ได้นะคะ อย่าเก็บไปคิดเป็นจริงเป็นจังเนาะดูเอาไว้เป็นแนวทางดูเอาไว้เป็น guideline แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะ โอเคมาค่ะแล้วเรามาดูภาพรวมความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันจ้าไว้ Two of Cups โอ้ The Sun ภาพไพ่พลังงานตัวตนหลักของเพื่อนๆขึ้นด้วยนะ ว้าว โอเค มา ฝั่งของเพื่อนๆได้ Two of Cups The Sun แล้วก็ Nine of Swords ส่วนเขาได้ 9 เหรียญ Hangman แล้วก็ 10 ถ้วย ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ได้ 2 เหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็ 4 ดาบ มันน่าแปลกจังเลย คือถ้าเกิดดูแค่พลังงานของคนสองคนนะ มันเป็นคนสองคนที่มองความสัมพันธ์เนี้ย บวกมากๆ ดีมากๆ แต่รู้ไหมทั้งคู่เป็นเหมือนกันก็คือเพื่อนๆได้พลังงานที่ดี2ใบ แต่ มันมีความวิตกกังวลอยู่ในนั้น ส่วนเขาอะไร เขาก็ได้ไพ่ที่ดีอ่ะ เขาได้ไพ่ของความสัมพันธ์ที่ดี1ใบ ได้ไพ่คนโสด1ใบ แล้วก็ได้ไพ่ที่แบบแขวนตัวเองไว้1ใบ ส่วนภาพรวมความรักความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้ามองแค่ข้างล่างนี่นะ มันคือคนสองคนที่ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักเบรกอะถ้าเท่าที่กวางจับพลังงานมาได้นะ มันเป็นคนสองคนที่มีความรู้สึกให้กันอะ ลึกซึ้งมากๆ ดีมากๆ เพื่อนๆอะได้2ถ้วย คือเพื่อนๆก็มองว่าคนคนนี้โอ้โหแม่งโคตรใช่ เลย เป็นคนที่เกิดมาคู่กับเรา แล้วเป็นความรู้สึกที่ดีให้กับคนฝั่งนี้มากๆ ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ส่วนเขาเขาก็ได้10ถ้วย เขาก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มให้เขาได้เป็น10ถ้วย คือเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันได้เดินหน้าความสัมพันธ์กันไปนะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบได้สานความสัมพันธ์กันไปเนี่ย มันจะแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คนสองคนน่ะ คือคนสองคนน่ะคิดเหมือนกันเลย แต่มันมีแต่ด้วยนะอ๋อแล้วก็เพื่อนๆน่ะก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันโคตร fulfill เลยอะคือรู้สึกว่าเราเกิดมาคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันโคตรมีความสุขอะคือเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้เพื่อนๆอะมีความสดใส shine bright like a diamond นึกออกไหมคือแบบเป็นเจรีฮาน่ามาเลยคือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสดใสจังเลยอะมันทำให้เรามีความสุข แต่ในความสุขนี้กวางไม่รู้นะว่ามันเคยมีปัญหา มีประเด็นอะไรมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าเพื่อนๆอะได้9ดาบ หรือว่าเพื่อนๆอะไปแอบชอบใคร หรือใครมาแอบชอบเรา หรือมันเป็น moment ของคนที่แบบต่างคนต่างยังแอบชอบกันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าก็ยังไม่กล้าทำอะไรในความสัมพันธ์ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาคุยค่อยมาคุยกันต่อว่าภาพรวมความรักความสัมพันธ์อะมันเป็นจุดที่แบบไม่ได้เดินหน้ากันไปทีเนี้ย แล้วเวลาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เครียดนอนไม่หลับโหจะทำยังไงดีวะเนี่ย โคตรชอบคนนี้เลยอะโคตรแบบรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นความสุขเลยแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงวะมันเครียด ถ้ามันเคยมีปัญหามาก่อนหน้าเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเราไม่รู้จะทำยังไงดี แล้วไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดี หรือถ้าเกิดมันเป็นคนที่ มันยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกันมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะแบบเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ดีไหมเราจะจีบเขาดีเปล่าหรือถ้าเขาเข้ามาเราจะทำยังไงดีวะเราโคตรชอบเขาเลยเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ส่วนฝั่งเขานะ โหความสัมพันธ์นี้มันดูเติมเต็มว่ะคือถ้าเกิดมันไปด้วยกันมันก็ดีนะแต่ว่าเราก็ยังห่วงความโสดไงก็รู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ยเป็นคนที่ยังห่วงความโสดอาจจะเป็นเพื่อนๆหรือเป็นเขาก็ได้เป็นก็รู้สึกว่ามันเป็นคนโสดที่ โสดสวยและรวยมากอะ9เหรียญเป็นสัญลักษณ์ของคนโสดที่ คนโสดที่เขาเรียกว่ายังไงนะ ที่เติมเต็ม ได้ด้วยตัวเองแต่ไม่ได้เติมเต็มในด้านความสุขนะแต่เป็นคนที่แบบ โสดแบบรวยๆ <laughs> คือหมายถึงว่าฉันโสดแต่ฉันก็ไม่แคร์เพราะว่าฉันมีพร้อมฉันมีหน้าที่การงานที่ดีฉันมีการเงินที่ดีฉันมีความมั่นคงที่ดีฉันไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มฉันแต่ถามว่าในด้านความรู้สึกอะก็ยังไม่เต็มหรอกแต่ว่าฉันเต็มด้วยตัวเองด้วยแบบ ฉันไม่ต้องพึ่งใครในหน้าที่การงานฉันเป็นคนเก่งคือ9เหรียญนะเป็นคนที่เป็นคนโสดแต่เก่งนะสตรองด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะว้ายไพ่หล่นแป๊บนึงนะคะ เมามากไพ่หล่นเลยอ่ะต่อ ทีนี้แต่เขาถามว่าเขาจะทำอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ก็ยังเขายังนั่งห้อยหัวอยู่แต่ถามว่าเขาก็เริ่มมองความสัมพันธ์นี้ในมุมมองที่ต่างออกไปถ้าก่อนหน้านี้นะมันเคยมีปัญหาเขาก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่าจะทำยังไงดีที่จะแก้ปัญหาหรือถ้าเกิดว่ามันยังเป็นคนที่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์กันนะเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ โอ้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้นะจะไปข้างหน้าเราต้องทำแบบนี้แหละคือเขาจะเริ่มมีไอเดียแต่ไพ่ action น่ะหมายถึงว่าไพ่ของการกระทำนะไม่มีทั้งสองฝ่ายเลยคือมันเป็นแต่คนที่แบบรู้สึกดีๆก็คิดกังวลกันอยู่ในใจจะเอายังไงดีแต่ก็ยังไม่ทำอะไรภาพรวมความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน2เหรียญความรู้สึกว่า2คนนี้นะเป็นคนที่ต่างคนต่างก็แบบมุ่งมั่นทำงานอะคือมันเป็นคน2คนที่แบบ ก็จะ ก็จะโฟกัสไปในเรื่องการงานการเงิน แต่ถามว่าแบบเรื่องความสัมพันธ์น่ะก็อยากที่จะเดินหน้านะ แต่ว่ามันยังเป็น2เหรียญคือแบบ เอ๊ยยังไงดี ก็ยังกล้าๆกลัวๆมันเป็นคน2คนที่แบบยังกล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าที่จะแบบเริ่มต้นหรือยังไม่กล้าที่จะถ้ามันเคยมีปัญหามาก่อนมันก็แบบมันจะยังไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาคุยกันแต่ความรู้สึกในใจนะโอ้โฮโคตรรู้สึกต่อกันมากๆเลย แล้วก็มันก็ได้ไพ่สี่ดาบคือไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ของการหยุดพัก <chuckles> หยุดพัก <chuckles> เป็นไพ่ของการพักเบรกอะเห็นเปล่าว่าเจ๊คนเนี้ยท้องด้วยนะแล้วก็แบบ เหมือนแบบยืนพักอะเอาดาบค้ำยันน่ะถ้าก่อนหน้าเนี้ยมันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเคยมีเรื่องราวที่มันทำให้คนสองคนต้องเงียบหายจากกันไปอะก็มีความรู้สึกว่าต่างคนก็ต่างแบบไปพักฟื้นจิตใจของตัวเองอะเหมือนเจ๊คนนี้ที่แบบเหมือนเห็นเปล่าสะบักสะบอมเลยอะต้องเอาดาบแบบยันพื้นอะหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่เคยพัฒนากันน่ะมันก็รู้สึกว่าทั้งสองคนอาจจะเป็นคนที่ เคยมีบาดแผลเก่าๆมาก่อนแล้วก็แบบ ยังต้องการช่วงเวลาที่ได้เยียวยาจากสิ่งเหล่านั้นยังอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์แต่มันเป็นภาพของคนสองคนที่แบบ ถ้าเป็นคนแอบชอบมันจะน่ารักมากๆนึกถึงโมเมนต์ในละครที่แบบพระเอกชอบนางเอกนางเอกชอบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะทำอะไรมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะเท่าที่กวางเห็นนะ ใต้สำรับอะขึ้น Six of Cups เห็นไหมคือมันเป็นคนสองคนที่รู้สึกว่าเราแบบ ถ้าเราต่อให้เราไม่เคยรู้จักกันนะมันเหมือนกับว่าทำไมเราเหมือนรู้จักกันมานานแสนนานเจอกันแป๊บเดียวแต่ว่ามันกลับรู้สึกผูกพันกันมากมายหรือถ้าคนที่แบบ มันเคยมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้มันก็จะแบบว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆอะในโมเมนต์นั้นๆที่เราเคยดำเนินมาด้วยกันน่ะถ้ามันเคยมีเรื่องราวที่ไม่ดีอะแต่มันก็ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆเป็นความทรงจำที่ดีมากๆคือไพ่ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของ Soulmate ด้วยอะคือมันเป็นไพ่ของคนที่แบบเกิดมาคู่กันเพราะเราคู่กันแล้วก็ได้2ถ้วยอีกต่างหากเพื่อนๆก็รู้สึกว่าเราเกิดมาคู่กันโอเคมันจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรา มาให้ไพ่ Love Oracle เนาะช่วยบอกหน่อยซิว่า Mood and Tone นะคะรวมๆ ภาพรวมๆอารมณ์รวมๆนะของ เพื่อนๆและตัวเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นประมาณไหนเนาะ เพื่อนๆได้ photograph ส่วนเขานะเขาได้ love <laughs> โอ๊ย มีความเพลีย เพื่อนๆได้ photograph looking at your photos missing you make new memories มาคือเพื่อนๆอ่ะอาจจะแอบสืบแอบส่องเขาไงแล้วก็แบบ มองไปที่รูปภาพของเขาแล้วก็แบบ รู้สึกว่ามันคิดถึงอ่ะถ้ามันเป็นคนที่แบบเคยมีเรื่องราวที่มันอาจจะผิดใจบาดหมางกันอ่ะเพื่อนๆก็จะแบบมองรูปเก่าๆแล้วก็คิดถึงเขาแล้วก็รู้สึกว่า เราอยากจะสร้างความทรงจำใหม่ๆมาแทนที่อ่ะมันจะเป็นอารมณ์ของเขาที่แบบคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนาะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วทีเนี้ยก็อยากจะทำยังไงดีอ่ะอยากจะสร้าง ความทรงจำใหม่ๆอ่ะให้มันแบบให้มันสดใสกว่าเดิมอ่ะส่วนเขาเขาได้ love ฮี unconditional love self love oneness passion affection attraction เรารู้สึกว่าคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่ก็เหมือนที่กวางบอกอะ ไพ่ love อันเนี้ยมันเป็น คือกวางรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเขาต่อให้เขาคนนี้อาจจะเป็นคนโสดก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่คนโสดนะแต่เขาจะเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักทั้งรักตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักที่มันแบบไร้เงื่อนไขเนี้ยให้กับผู้อื่นคนคนนี้ดีมากๆเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่ Moonology นะคะชุดนี้นะมีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆบ้างกวางชอบอะไพ่ Moonology อะมันแบบอ้าวออกมาเร็วจัง โอเคมาดูซิ The time to give rather than take โอ้ย New Moon in Virgo อ่ะเพื่อนๆได้ New Moon in Virgo คือ Virgo เนี่ยเป็น พลังงานของ ลัคนาราศีกันย์คือ ชาวกันเนี่ยจะเป็นผู้ให้ คือไพ่อยากจะแนะนำว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ เพื่อนๆต้องให้อะมากกว่าการได้รับถ้าก่อนหน้านี้นะ เขาเคยให้อะไรดีๆอาจจะเป็นความทรงจำดีๆความรู้สึกดีๆ อะไรก็ตามอะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีเหมือนเดิมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้จริงๆอะเราก็ต้องลองที่จะให้อะคำว่าให้นี่หมายถึงว่า ให้ความจริงใจ ให้เวลา ให้ความมั่นคงมั่นใจให้กับ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปิดกั้นน่ะเราเป็นก้าวดาบอะเราไม่เปิดตัวเองออกมาเราไม่เปิดตัวเองแล้วก็ให้ มอบสิ่งเหล่านี้หรือแม้กระทั่งการบอกความรู้สึกตัวเองออกไปอะมันก็จะทำให้แบบมันก็จะไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเรามา ให้เพื่อนๆนึกคำถามหรือว่าประเด็นที่อยากรู้ในใจหนึ่งแล้วเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่นางฟ้านะคะช่วยหาคำตอบให้เนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ มาเรามาดูกัน นึกคำถามหรือประเด็นที่อยากรู้ไว้ในใจนะคะนับ1 2แล้วก็3มา get more information คือสิ่งที่เพื่อนๆถามอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะ ให้เราหาข้อมูลเพิ่มเติมละกันก็คือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้อะถ้าเราอยากจะตัดสินใจให้ได้ก็พยายามลองหาข้อมูลในเรื่องนั้นๆแล้วก็ดูซิว่าอย่างถ้าเราอยากรู้ว่าคนคนนี้เขาชอบเราไหมเราก็แบบลองไปหาข้อมูลดูซิว่า คนคนนี้โดยปกติแล้วอะพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนเขาชอบอะไรแล้วสิ่งที่เขาแสดงออกกับเราเป็นแบบไหน เราจะเป็นใช่คนที่เขาชอบไหมอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะเราก็ไปลองสืบจากเพื่อนๆเขาหรือว่าไปลองดูจากโซเชียลเขาก็ได้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนมีพฤติกรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ย ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วเพื่อนๆจะตัดสินใจได้เนาะนางฟ้าบอกอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาให้ไพ่เด็กนี้นะคะ มาให้ไพ่ช่วยบอกซิว่าจิตวิญญาณลึกๆในตัวเราอะค่ะ มีอะไรอยากจะสื่อสารกับเราบ้าง เพราะบางทีเราก็อาจจะหลงลืมไปเนาะ กับการทำงาน กับการเจอเรื่องราวต่างๆ ที่มันเครียด เราก็ลืมไปว่า เอ๊ะ แล้วเสียงในใจของเราล่ะ เรามัวแต่ฟังเสียงคนอื่นไง เสียงในใจของเราเราอาจจะลืมไป You are pure magic คือคุณน่ะ คือ พลังงานวิเศษที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เราอยากที่จะทำ หรือว่าเราแบบยังไม่รู้จะทำยังไง ลงมือไปเลย พรวิเศษหรือพลังงานวิเศษที่บริสุทธิ์ที่สุดอะก็คือตัวเราเองเนาะ อยากให้เชื่อมั่นในพลังงานในตัวเราเห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนเนี้ยถือโลกทั้งใบไว้ในมือเลยนะ คือโลกเนี้ยมันจะดีหรือมันไม่ดีอะ มันอยู่ในมือของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ในมือใคร โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ประจำครึ่งเดือนหลังนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ที่จะดูแบบเจาะรายละเอียดสำหรับคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ก็ไปติดตามกันได้เนาะในคลิปรายเดือนที่กวางจะอัปเดตประจำทุกเดือนนะคะ ซึ่งจริงๆนี่ก็เป็นเดือนแรกที่กวางทำแหละ <laughs> แล้วก็กวางจะใส่ลิงก์ไว้ที่ ใต้ description ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับแต่พลังงานที่ดีๆ พลังงานบวกๆ แล้วก็ข้อคิดคำแนะนำดีๆจากไพ่ไปปรับใช้ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ